สวัสดีค่ะทุกคนสายป่านนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นคลิปที่พิเศษมากเลยนะคะ เพราะว่าป่านเนี่ยนะคะมีแฟนเพจนะคะมาเยี่ยมที่ขอนแก่นนะคะห้าคนเลยนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยนะคะก็คือจะมาพักผ่อนแล้วก็มาดมห้อมน้ำหอมนะคะ แล้วก็เหมือนแบบมากินข้าวเมาท์มอย meeting กันนะคะ รับรองนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยสนุกสนานแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมีใครบ้างนะคะ say hello นิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
พี่หญิงค่ะสุดหญิงนะคะ
อ่านี่นะคะ
ปอยค่ะพี่ปอยค่ะ
น้องตูนค่ะชุติมนต์ค่ะ
น้องอีฟหัวหน้าห้องค่ะ
เป็นหัวหน้าห้องเนาะแล้วก็คนสุดท้ายนะคะ คุณเอิญนะคะจาก Facebook ฉันคือใคร <laughs> คุณสวนีนะคะ
สวนีค่ะ
โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราเนี่ยอยู่ที่โรงแรมอาวานีนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยบางคนก็บินมานะคะ แล้วก็บางคนก็ขับรถมานะคะ ดีใจมากเลยนะคะเนี่ยนะคะ ซึ่งเราก็เช็คอินนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เข้าที่พักกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปห้องน้ำหอมกันต่อนะคะโปรดติดตามค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องน้ำหอมแล้วนะคะมิรักแฟนเพจทั้งห้านะคะ ก็เตรียมที่จะเสพสุขเสพสุขเสพสมนะคะ เมื่อกี้เนี่ยเข้ามาก็เดินดูเดินชมกันแล้วนะ ถามกันแต่ละคนก่อนนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกยังไงตอนเข้ามาใหม่ๆ
หนูหนูรู้สึกว่าอลังการงานสร้างมากแม่ คือมันเต็มไปด้วยน้ำหอมทุกจุดทุกอันเล็กอันน้อยกระจุกกระจิกคือมันแบบมันดีมันสวยมันมีความสุขมากๆค่ะ
ปริมเขาเรียกว่าปริม
เออ
คือทั้งประเทศไทยอ่ะก็ยังหาน้ำหอมที่มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ไม่ได้ที่ไหน ยกเว้นที่นี่ค่ะ
ปังมาก
เยอะมากค่ะ แล้วลานตาไปหมดเลยแบบโหเดินไปทางไหน
สวยหมดเลยเนาะ
สวยหมดทุกขวดอยากนอนอยู่ในนี้
โอเคพี่หญิงล่ะคะ
คือห้องนี้มันคือความสุขของคนที่รักน้ำหอมพอเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยมันมันดีอ่ะมันมันมีทุกอย่างที่เราอยากเห็นอยากดมอยากลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางอย่างเราอาจจะซื้อเองไม่ได้เนี่ยที่นี่มีอ๋อหลายอย่างไม่ใช่
พี่บอยเป็นไงบ้างคะ
รู้สึก
หาไม่ได้เนาะ
มันเหมือนฝันที่เป็นจริง คือเวลาเห็นคุณป่านไลฟ์อ่ะเราก็รู้สึกอุ้ยอยากเห็นอะไรแบบเนี้ยแล้ววันเนี้ยเราก็ได้มาแล้วเนี้ยก็รู้สึกแบบ
เป็นไง
เป็นฝันที่แอบ
ฝันที่ฝันที่ฝัน
ที่แอบฝัน
เกินฝัน
เมื่อก่อนฝันมานานแล้วเราไม่เคยได้แบบไม่คิดว่าจะแบบเฮ้ยเอาวันหนึ่งคุณป่านทำจริงๆว่ะเราเคยแต่แซวในไลฟ์เวลาคุณป่านไลฟ์ว่าแบบเฮ้ยมีน้ำหอมใหม่แล้วแบบเฮ้ยเราก็เอ้ยคุณป่านเมื่อไหร่จะเปิดอยากจะเมื่อไหร่จะเปิดบ้านอะไรเงี้ยจนวันเนี้ยได้เปิดแล้วเราก็แบบรีบเลย
ได้มาเป็นกลุ่มแรก
ใช่กลุ่มแรก
กลุ่มแรกกลุ่มแรก
ที่สุด
เดี๋ยวเราจะไปเสพสุขเสพสมกันแล้วนะคะเมื่อกี้นะคะ ทุกคนเนี่ยพูดเหมือนแอมตอนที่แอมยังไม่มาทำงานกับป่านเลยอะโอ้มันว้าว
แต่ทุกวันนี้ก็คือ
ทุกวันนี้คือแบบ
ไม่เข้ามา
เกือบปีผ่านไปคืออะไร เริ่มเบื่อ
ไม่ได้เบื่อแต่แค่พอเรารู้มากขึ้นปุ๊บอุ้ยอันนี้มีอุ้ยไม่ดมดีกว่าหนูไปดมอันอื่นที่เราอยากดมที่มีโน้ตแบบ ที่เราชอบมากกว่าอะไรอย่างนี้
เริ่มรู้แนวรู้แก
แนวใช่ใช่
งั้นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเปิดประสบการณ์แล้วนะคะ
อาจจะไม่ต้องแบบ
Cosmic Cloud นะคะ
นะ
เป็นไงบ้างคะ Cosmic Cloud
ดีมากละมุนมากค่ะหอม
ละมุนน่ารักแล้วก็ไม่เปรี้ยวไม่แหลมเลยเนาะดีมาก
มาก แบบ
เหมือนผู้หญิงนิ่มขาวลอยมา
สวยมาก
สวยมาก
น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
ใส่น่ารัก
ผู้ชายก็ต้องชอบผู้หญิง
ใช่มันแบบผู้ชายแบบออจออ่ะเนื้อมันแบบน่า
ผู้ชายต้องเตะเราเตะแรงแรงเตะแรงผู้ชายต้องเตะเราเพราะกลิ่นนี้เลย
อันนี้
นี่นะคะเป็นของธาดา
อันนี้กลิ่นอะไรคะกุหลาบ
ธาดา Parfumier นะคะ
โรสกำลังเรื่องผ้าบนที่นอนอะไรแบบเนี้ยทำนองเนี้ย
เป็น feel แบบลินินลินิน feel แบบว่า skin scent สะอาด
สะอาด
หมอนกลิ่นแบบว่า
เหมือนแบบ
เหมือน cotton เบาๆใช่สบาย
เหมือนจะง่วง
กินแล้วมันเหมือน
ยาสลบยาสลบ
ไม่หรอก
เป็นยังไงแม่
ชอบท่าดมพี่แบบ
คืออันนี้เป็น extract de parfum นะคะ
ก็คือ
ก็คือ
เข้ม
ใช่
อุ้ยหอมมาก
สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบใช่
ไม่อยากได้นี้
To the Moon ค่ะ
แบบหนูจะไปดวงจันทร์เหรอคะ
To the Moon โปร่งสบายสบาย
กระดาษ
ละมุน
ตอนนี้นะคะเราก็แจกคนละหกสเปรย์นะคะสำหรับการที่จะแบ่งกลับไปดมที่บ้านนะคะอ่ะอันนี้เลือกอะไรเป็นกลิ่นแรกคะเนี่ยไอริชใช่ไหม
แรงไอริสค่ะเล่นของแพงเลยค่ะ
อันนี้นะคะอะไรคะ
Burberry Garden Rose ค่ะ
ค่ะ
กุหลาบสวยมาก
อันนี้นะคะคุณเอิญเอาอะไรน้องแมวใช่ไหมน้องแมวนะคะเป็น Christian Louboutin นะคะ
แบบกลิ่นอยู่ใจคุณป่านค่ะ
เออ เอ็กซ์ วี ไปเลยสิคะอันนี้เลือกได้ยังคะ
Cosmic ค่ะ
อ๋อ Cosmic ค่ะเอามาค่ะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้นะคะเรามี ซี เอ็ม ซี ให้ทุกคนได้เสี่ยงนะคะ รับไปคนละใบนะคะ ให้เลือกเอา
มีแจกตลอด
รับ ซี เอ็ม ซี หน่อยค่ะ
เอานี้ดีกว่าขอบคุณค่ะ
ได้เลขอะไรโปรดแจ้ง
ที่สุดท้าย
ไม่มีเลข
เลขสี่ค่ะ
ใครได้เลขอะไรบ้างคะ
ใครคือ number two คะ
number two ค่ะ
เหมาะสม
เหมาะสมจ้าได้สมสมใจสมใจเขาค่ะต่อไป number อะไรคะ number three ค่ะอ่า number three ค่ะอาโชว์ของหน่อยคุณอีฟได้อะไรเอ่ย
ได้น้องหัวใจแดง
โอเค
แล้วก็น้องฮูด้าใหม่ล่าสุดน่ารักมาก
โอเคค่ะอ่ะต่อไปคุณเอิญได้หมายเลขอะไรคะ
เหมาะ
หมายเลขสี่อ่ะปังมาก
ตัวใหม่ล่าสุดนะคะก็คือ
อ่ะอ่ะ
ทำไมวันนี้มันเหมาะจริง
ๆค่ะ
อ่ะเหมาะสม
อ่ะทุกคนทุกคนต่างเหมาะสมนะฮะพี่ปอยได้อะไรคะ
ได้
นะคะ
อุ้ยเลิศ
อ่ะของพี่หญิงค่ะของพี่หญิง
เยี่ยมค่ะ
พี่หญิงได้อะไรคะ
ได้เอ่อ Julius has a gun lipstick fever fever
คุณเอิญค่ะคุณเอิญนี่นะคะชอปอคุณเอนะคะ อืมคุณอีฟ
อันนี้ได้เป็นนกหัวใจแดง
อ่า อ่าได้ได้สองตัวเลยนะ อ่าแล้วคนสุดท้ายของเรา
ไม่ออกนะคะอันนี้ได้อะไรอ่ะอันทัชอันทัช
อ่ะตอนนี้แต่ละคนนะคะได้
แน่พี่เอานางฟ้ามาแล้วก็
อ่ะ
ใจคุณป่า
กดต่างๆนะคะทุกคนพี่ปอยกดอะไรบ้างเอ่ย
กดนี่ค่ะ วาย เอส แอล ค่ะแล้วก็ Byredo ค่ะ
อ๋อ
หลุยส์วิตตองคอสมิค
โอเคแต่ละคนนะคะต่างกดน้ำหอมที่ตัวเองอยากได้นะคะหรือว่าอยากลองดมกลิ่นกันนะคะ อ่าตอนนี้เราอยู่กับ ห้าสาวของเรานะคะพี่ปอยคุณตูนคุณอีฟแล้วครับพี่หญิงแล้วก็คุณเอิญนะคะมาในเสื้อทีมนี้จ้ะอ่ะโชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อยอ่ะอ่ะเดี๋ยวจะไปทำอะไรคุณแม่นะคะเซอร์ไพรส์เนาะ sp saypan นะคะ อุ๊ยมีหมวกด้วยแม่ ให้ทุกคนทายว่าคุณแม่จะร้องไห้ปะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดู react คุณแม่นะคะว่าคุณแม่เห็นแล้วคุณแม่จะเป็นยังไงเนาะอ่าโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะ อ่าทุกคนตอนนี้เรากำลังไปไหนคะ
กำลังจะไปหาแม่บ้านที่บ้าน
ด้วยทีมที่เขาแบบพากันใส่เสื้อธงเสื้อทีมมงหมวกไม่บอกเลยอ่ะ
limited limit ใจ
นี่คือ day two ของเรานะก็จะไปดมน้ำหอมต่อเนาะ
เมื่อวานยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
โอเคเราไปเจอกันที่บ้านพี่ปัดเลยนะ
เจอกันค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะเดี๋ยวมิตรรักแฟนเพจทั้งห้านะคะจะเข้ามาห้องน้ำหอมนะคะแล้วก็มาเสพน้ำหอมอีกนะคะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยดมไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนคือแบบเยอะมากไม่ไหวนะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราเป็นธีมสีขาวนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็วันนี้เนี่ยปั่นก็มีเซอร์ไพรส์จะให้ทุกคนด้วยนะเออโอเคมาแล้ว
อุ้ยมาแล้วทุกคนมาแล้วนะคะทุกคนมาแล้ว <laughs> แม่แม่อะไรก่อนดูดูทุกคนดูทุกคนอ่ะอ่ะทั้งเสื้อทั้งหมวกอ่ะพี่ปอยนะคะ อ่ะคุณอีฟนะ อ่าคุณเอิญค่ะคุณตูนนะคะแล้วก็พี่หญิงนะคะ
เสื้อทีมเสื้อทีม
อืม
ใจมากน่ารักมากเลยนะคะ
อ่า
ด้วยมีเสื้อด้วยนะคะจริงๆขาดถุงผ้านะ น่ารักมากเลยทุกคนอุ้ยดีใจน่ารักมากเลย
ชอบไหมคะแม่
ชอบค่ะ
อืมดูหน้าคนดีใจแหละเห็นปะ
เขินอ่ะ
คนที่โรงแรมมองนะเขามองกันหมดเลย
เป็นนางงาม
เป็นนางงามเออเลิศเลิศเลิศ
เอาเลยนะคะ
อ่ะร้องเพลงทุกคนร้องเพลงค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy birthday
จะร้องไห้
Happy birthday to you อ่ะแกะแกะขอแกะหน่อยแกะดูหน่อยแกะดูหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวช่วย เอาไม่ลองค่ะไม่ลองนะคะ
อันนี้นะคะเป็นของให้ของขวัญวันเกิดคุณเอิญนะคะก็เห็นบ่นว่าตัวนี้เนี่ยยังไม่มีหายากหายากนะคะและที่สำคัญนะคะมี กำลังแล้วก็น่าจะขาดอยู่นะคะอันนี้เนี่ยพอดีปันมีอันเดียวอยู่หนึ่งอันนะคะก็ให้คุณเอิญไปนะคะลอง
คุณเอิญร้องไห้แล้วนี่ของขวัญที่คุณเอิญได้เนาะ เอาโอนออกเอาใครได้ใครได้
ห้ามบอกห้ามดูหยิบก่อน
อ่ะเก็บไว้อ่ะเก็บไว้นะอ่ะค่ะโอน้อยออกมา ฮะ พี่ปอยอ่ะพี่ปอยคนต่อไปพี่ปอยนะคะ
น้อยออก
อ่ะเอาเหลือพี่น้องเขาจับมือกันแล้วสองคน
ให้น้องก่อน
อ่ะโอเค
เสียสละ
เสียสละอ่ะอ่ะคุณตูนหยิบโอเค ได้เลขอะไรเอ่ยฝั่งนี้ อ่ะได้เลขหนึ่งนะอุ้ยเลขหนึ่งคืออะไรอ่ะ ปาร์ต
เลขหนึ่งคือแม็กนะ
แม็กนะคะมือสั่นอาจจะเย็นๆใจเย็น แม่
เป็นแม็กคอลเลคชันใหม่นะคะ
โอ้ คุณเอิญได้แม็กไปนะพี่ปอยเลขสอง
นี่มันหมุนได้ด้วย
อุ้ยเก๋เก๋เก๋อ่ะ
เลขสองค่ะ
เก๋ พี่ปอยพี่ปอยปังมากพี่ปอยพี่ปอยได้นี่นะ วาย เอส แอล นะคะทุกคนอุ้ยปังมาก อุ้ยคือแบบ
ดีมีชาติเหมือนอะไรอ่ะ
เออรู้สีนะ
พรุ่งนี้ลงด้วยนะคะเดี๋ยวให้หน่อย
เลขสาม
เอ้า เธอได้เลขเรียงกันปะ
เป็นคลีนิก
เออ
มีสาม palette
มีสาม palette เลยนะโอเคเลิศเลิศเลิศทุกคนคือแบบตอนนี้เล่นของเต็งเวอร์ตอนเนี้ย
เป็นสาม palette ในหนึ่ง
สาม palette นะครับ
อันนี้คือเหมาะมากเลย
แก่แก่
อ่ะลองเปิดลองเปิดที่ palette สิคะ สวยมาก
Everyday look
อืม
Night look
Night look มาแล้วแม่ night look
เดทไปเดท
Party
หนึ่งโอเค เลิศเลิศ
อะไรคะ
สี่ค่ะ
อุ้ยมันเรียงกันเลย
อันนี้ค่ะ เป็นอะไรรู้ไหม
คิมคาเดเชียน อ่า
ไทยนะไทยนะคะคิมคาเดเชียนอะแก
แก่ค่ะ
แล้ว
ดีเวอร์ต่อไปชิ้นที่ห้า
โอ้ยแรงมากอันนี้แรงมาก อันนี้
แกะเลย อ่าเป็นไง
สวย
โซอีมากจริง
สวย
เหมาะส
เหมาะสม ที่เป็น round two นะคะในการจับของเรานะทุกคนใครได้เบอร์หนึ่ง แรงมาก คือแต่งหน้าทำผมมารับเหรอเนี้ยมารับมงเหรอ
โอเค
โชว์ของหน่อยเออได้น้ำหอมฮิวใจของคุณแม่นะ คุณเอิญได้เบอร์สองนะคะ อีเจียนะ อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยนะ
ใครได้เบอร์สามคะ
พี่ค่ะ
อ๋อโอเค
พี่หญิงได้ของแรไปนะคะ
แรงมาก
พี่รู้ไหมว่าไม่มีขาย น้ำตาไหล
ทุกคนซึ้งกันหมดแล้วอะตอนนี้
อันนี้คือป่านพีมาสามขวดขวดหนึ่งใช้ขวดหนึ่งโชว์แล้วก็เก็บไว้หนึ่งขวดสำหรับคน
อ่ะพี่หญิงเป็นคนพิเศษคนนั้นนะคะที่ได้ไป
หายากมาก
ไม่ใช่นะคะคนโชว์
ใครได้เบอร์สี่คะ
หนูค่ะ
เอ็มพี
ไม่ต้องลองไม่ต้องลองคนไม่ต้องลอง
สุดท้ายนะคะคิลเลียนค่ะ
อ่ะทุกคนก็คือได้ของปังหมดเลยอ่ะนะอ่ะขออนุญาตโชว์ของหน่อยนะว่าได้อะไรเออพี่ปอยได้โบเทก้านะคะอ่ะคุณอีฟได้อะไรเอ่ยอ่าได้คิลเลียนนะคะอ่าเป็น Flowerbomb นะคะแล้วก็เป็นปังคนนี้คือปังมากเวอร์คือปังทุกคนอ่ะบอกความรู้สึกนิดนึงได้ไหมเป็นไงบ้างเอ่ย
หอมกุหลาบแบบหอมใส่
อ่าคุณอีฟเป็นไงบ้างคะฉีดหรือยัง กลิ่นนี้แอมก็ชอบมากเลยนะใช่นะใช่กลิ่นนี้ชอบมากใช่หวานหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอถามพี่หญิงก่อน
วันนี้ที่ได้มานี่มีความสุขมากค่ะคือทุกอย่างมันเป็นครั้งแรกหมดมันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีมากคือถ้าแม่เอ่ยชวนก็คือควรมาดีมากๆฟินมากๆแล้วก็มีความสุขแบบล้นล้นออกมาเลยแล้วก็ฝากของกรุ๊ปต่อไปนะคะก็อยากให้ทุกคนมารับประสบการณ์ดีๆแบบนี้ได้ดมน้ำหอมเปิดโลกใหม่ๆดีทุกอย่างดีมากค่ะขอบคุณค่ะ
ตบมือ
ตบมือนะคะอ่ะพี่หญิง
อ่ะพี่หญิงนะคะ
ดีใจมากค่ะที่ได้มาแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นความรู้สึกที่แบบเอ้ยไม่เคยคิดว่าเราจะได้มีโอกาสแบบนี้มาแบบนี้แล้วคุณป่านให้ใจมากคือ support ทุกอย่างดีทุกอย่างรู้สึกว่าเราเลือกชอบคนไม่ผิด support คนไม่ผิดอะไรเงี้ย
อะไรเนี่ย
ก็ฝากกลุ่มต่อไปที่จะได้มาคือคุณมาคุณต้องมาด้วยใจเพราะว่าคุณป่านให้ใจคุณคุณต้องมาด้วยใจให้ใจคุณ
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลอ่ะพี่น้ำตาไหลแล้วหนึ่งพี่น้ำตาเอาอันเนี้ยยังไม่ได้พูดเลยแม่
ยังไม่ได้พูดเลยร้องไห้แล้วอึบก่อนอึบก่อน
หนูว่าทุกคนน่ะถ้าชอบน้ำหอมทุกคนจะต้องรู้สึกแบบ พูดไม่ได้
อึบก่อน
ก็คือถ้าใครที่ชอบน้ำหอมอะค่ะแล้วมีโอกาสได้มาห้องเนี้ยทุกคนจะต้องรู้สึกแบบว่า โหที่สุดแล้วคงไม่มีที่ไหนในไทยในในประเทศไทยด้วยซ้ำที่จะมีน้ำหอมเยอะขนาดนี้ แล้วพี่ป่านก็คือแบบให้ใจเรามากๆ support ทุกอย่างคือคิดแค่ว่าอยากให้
อือฮึ
ไม่เคยคิดว่าอยากจะได้รับอะไรกลับไป
อืม
ก็คือถ้าใครที่ได้มารอบสองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเก็บเกี่ยวทุกวินาทีที่มาอยู่ที่นี่ให้ดีที่สุดนะคะ มันมันมีค่ามากๆ
ต่อไปพี่ปอยค่ะ
พี่ปอยนะคะ
พี่รู้สึกว่าติดตามคนไม่ผิดคือพี่ตามอยู่แค่ไม่กี่คน
คือ
คนอื่นคือตามก็แค่กดติดตามไม่เคยเม้นไม่เคยอะไรทั้งนั้นเลย คุณป่านเป็นคนเดียวที่พี่รู้สึกว่ามันเริ่มมาจากพี่เห็นคุณป่านรีวิวอ่ะคุณป่านจริงใจ แล้วเนี่ยคุณป่านให้ของแจกลูกเพจตลอดคือมีอะไรก็นึกถึงแล้วคุณป่านใส่ใจรายละเอียดมาก ของที่จะให้ทุกชิ้นทุกอย่างคุณป่านคัดแล้วเลือกแล้วดูแล้วมันจะเหมาะกับเราเนี่ยอย่างเช่นการมาครั้งเนี้ยตั้งแต่การ์ดเชิญคุณป่านส่งชุดไปให้คือ มันรู้สึกเป็นเกียรติมาก แม่ดูแลเราทุกอย่างเลยอ่ะอืม
Support
เอาแล้วคุณเอิญเอาแล้ว
อ่า คือจะบอกว่าขอบคุณ
<laughs> อ่า
ขอบคุณจริงๆ ที่รักพวกเรา มาแล้วจะรู้
อ่า
มันพูดไม่ออก มันตื้นตัน มันดีทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าน้ำตาคลอตามแล้วหนึ่งอ่าอ่าอ่าโอเค
ความอ่าเดี๋ยวขอถามทีนี้ขอถามความรู้สึกคุณแม่ด้วยว่าพี่ป่านรู้สึกยังไงที่แบบอุ้ยมีแฟนคลับเนี่ยติดตามเราแบบรักเราขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ๋อ จริงๆเนี่ยครั้งนี้เป็นการ meeting แบบจริงจังครั้งแรกนะคะก็คือเราจะแบบไม่นับที่แบรนด์เชิญไม่นับแบบว่าไปกินข้าวแบบว่าตามแบบตามตามแบบกิจกรรมอะไรเงี้ยก็คือครั้งนี้เป็นแบบ
แจกอย่างคิดดู
full option ป่านเนี่ยดูแลตั้งแต่แบบการเดินทางที่พักอาหารการกินก็คือแบบอยากให้แบบกินหรูอยู่ดีเสื้อผ้าน้ำหอมน้ำหอมก็คือแบบจัดเต็มก็คืออยากให้ทุกคนแบบประทับใจนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือเป็นแฟนเพจที่แบบเมาท์มอยกันเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแล้วก็ติดตามกันนานมากก็คือก่อนหน้าที่แบบว่าทุกคนจะได้มาน่ะจะมีการแบบส่งของกินนู่นนี่นั่นคือแบบเมาท์มอยกันมานานหลายปีมากเลยทุกคนแบบให้ใจปั่นมาเต็มที่เหมือนกันตั้งแต่แรกทั้งหมดก็เลยคิดว่าอยากจะให้แบบขอบคุณที่แบบเมาท์มอยติดตามกันมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยป่านเนี้ยมีทุกวันนี้ไม่ได้เลยถ้าเกิดว่าขาดมิรักแฟนเพจนะคะหรือว่าขาดแบบผู้ชมอย่างเงี้ยก็คือถึงต่อให้เราทำคอนเทนต์ดีแค่ไหนนะคะไม่มีคนดูไม่มีคน
เสื้อผ้าใส่ใจทุกรายละเอียด อ่ะ ค่ะ
support ไม่มีคนติดตามนะคะก็จะไม่มีเราในวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ป่านก็รักทุกคนเหมือนกันคือคนที่ป่านพามาเนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ป่านคัดแล้วว่าแบบว่าเราอยากจะให้มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากถึงกลุ่มต่อไปนะคะก็คือถ้าเกิดว่าป่านเชิญไปเนี่ยก็คือถือว่าป่านอยากจะให้มาแบบมีประสบการณ์ดีๆร่วมกันนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะทุกคนที่มาในวันนี้คือแบบเสียสละก็คืออย่างเช่นพี่ปออย่างเงี้ยก็คือขับรถมาเองไกลมาก
มามีประสบการณ์ อือฮึ ใช่ไกลมาก
คือขอนแก่นมันไกลมากทุกคนประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะเออแล้วก็แบบว่าทุกคนแบบลางานมาซึ่งแบบว่าทุกคนก็ให้ใจเราเต็มที่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เต็มที่กับทุกคนนะ
ชวน
ใช
คะ
ปุ๊บรับปั๊บ่ค่ะ ไม่มีปฏิเสธค่ะ
เออ
รอวันนี้มานาน
โอเคนะคะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวปั่นจะพาทุกคนไปทานข้าวก่อน ตอนนี้นะคะเราก็มาทานอาหารเที่ยงกันนะคะ ที่ร้านบ้านปูนนะคะ จะบอกว่าเป็นร้านที่สวยมากเลยนะคะ แล้วก็ใกล้บ้านป่านด้วยนะคะ ก็คือเดินทางมาจากบ้านไม่ถึง ห้า นาทีจริงๆ เพราะมันใกล้มากประมาณโลหนึ่งได้ไหมไม่ถึง
ประมาณแปดร้อยเมตร
เออประมาณนี้นะคะ โอเคอ่ะวันนี้เราทานเป็นอาหารจีนนะคะอ่ะหมุนไป คุณเอิญ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน
ดีมาก
ชอบมาก
ชอบ
อิ่มมากนี่
อาหารอร่อยวิวดี
ใช่
ถ่ายรูปได้ทุกจุดบอกเลยว่าตอนนี้คือจุกจุกจุก
ปังมากอ่ะแล้วเราก็จะกลับไปดมน้ำหอมต่อนะ ก่อนที่จะแยกย้ายกันกลับเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ห้องน้ำหอมเลยนะโอเค
มันคือไฮไลท์เถอะ
เออฝาไหมคะพี่
เป็นยังไงบ้างคะ
ปังไม่ไหวค่ะตื้นตันใจแม่แจกจุกมากจุกอกทั้งของกินทั้งอะไร
พี่ปอยคะ เออจริงจังที่สุด ท่านอาจารย์ผู้มุ่งมั่นในการกด ดูจากการกดได้เออฟึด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 นะฮะกลิ่นอะไรคะขอดูหน่อยแอเรนแอเรนแอเรนอีกหนึ่งความจริงจังของเรานะคะดูฟึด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 เออกดแบบไม่สนใจ
นิ้วไม่ล็อกอย่าหยุด
ไม่สนใจกล้องด้วย
เดี๋ยว
กดแบบบ้าง
เดี๋ยว
ทุกคนคือความกดความใจอยู่ตอนนี้ ครบหรือยังคะ
ก็ยังไม่ครบยังไม่ครบอันนี้คือที่เรากดเองแล้วก็เกรงใจแม่เดี๋ยวดูที่แม่กดให้ แม่ก็ให้
เต็มเปี่ยมคุณอีฟ ครบหรือยังเอ่ยอาขาดกลิ่นสุดท้าย
บอกว่าเปิด
แอดเพิ่มได้ อ่ะพี่หญิงพี่หญิงได้กี่กลิ่นแล้วอ่ะครบยัง
ครบแล้วนี่กลิ่นสุดท้าย
อ่ะกลิ่นสุดท้ายนะคะ This is me ตูนนะคะได้ได้ไปเท่าไหร่แล้วเอ่ย
ได้ค่ะโรจา
อ่าได้โรจานะล่าสุดเพื่อนครบหรือยัง
ค่ะเป็นผู้ชนะ
อ่าผู้ชนะนะโอเค นี่คือบรรยากาศนะของทุกคนที่กำลัง วุ่นและนี่คือพี่ป่านของเรานะคะ
กำลังนั่งให้กำลังใจทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะขอโหวตทุกคนนะคะว่าทุกคนชอบกลิ่นอะไรมากที่สุดวันนี้ช่วงบ่ายที่ดมมาแล้วกันเนาะ
โอเค
ความรู้สึกคืออิ่มอกอิ่มใจแล้วก็ได้น้ำหอมกลับบ้านถึงหนึ่งโหลดีใจมาก
ขอบคุณนะคะ
เจอกันใหม่นะ
นี่นะคะมาที่ห้องคุณแม่เราได้น้ำหอมติดมือกลับบ้านไปด้วยค่ะสิบสองขวดจุกๆแล้วก็ยังมีของที่เราไลฟ์กันไปเมื่อเช้าแล้วเยอะแยะมากมาย
แล้วก็ชอบกลิ่นไหนที่สุดคะสำหรับที่ดมมาในสองวันนี้ อ๋อชอบบูเกอรี่ตัวนี้มากที่สุดนะคะอ่ะคุณ This is me การ์ตูนนะคะ
ดีใจมากแค่ได้มาหาแม่ก็คือที่สุดของที่สุดแล้ว ได้มาเจอพิพิธภัณฑ์น้ำหอม and แบบของไทยแลนด์เนาะก็คือถ้าเกิดถามว่าที่ชอบที่ดมมาทั้งหมดชอบอะไรคือชอบไคยาลี Juicy Apple ต้องมีจริง ๆ แล้วก็วันนี้มีความสุขที่สุดก็คือมีความสุขมากเรื่องหนึ่งในชีวิตที่ต้องจดจำขอบคุณแม่มากนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณคุณแอมด้วย มีความสุขแค่นี้แหละ ไม่รู้จะพูดอะไรรักแม่มาก
วันนี้ได้มาลองน้ำหอม เยอะมากแล้วก็ชอบหลายกลิ่นมาก แล้วก็คุณป่านให้แบ่งกลับบ้านก็คือเลือกยากมาก เพราะว่าชอบหลายกลิ่น แต่ว่าเลือกที่หาซื้อยากแล้วก็ราคาสูง ได้แบ่งไปใช้ครบเพลินมากค่ะ ได้ทุกอย่างเลย
อ่าในห้องนี้ที่ดมมาสองวันพี่หญิงชอบกลิ่นไหน
Gone Bad Extreme
Extreme อ๋อ Kilian Good Girl Gone Bad Extreme นะฮะอ่าชอบกลิ่นนี้เนาะคนหวานๆอย่างเล่า
หวานหวานใช่หวานหวานหนักแน่น
มันเคค่ะ
ขอบคุณค่ะมีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาจะไปขึ้นเครื่องกันแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนเนี้ยจะได้เดินทางกลับแล้วนะคะ วันนี้ต้อง bye bye กันแล้วนะ เออเป็นไงวันนี้คะสนุกไหมคะ
สนุกมากเวลาผ่านไปเร็วมาก
ประสบการณ์ที่ดีที่สุด
ขอบคุณคุณแม่ที่มอบสิ่งดีๆให้
ได้ของกลับบ้านถุงใหญ่
โอเคนะคะอ่ะฝากถึงกรุ๊ปต่อไปหน่อยละกันนิดนึง
ต่อไปนะคะ ถ้าคุณแม่เชิญก็เป็นผู้โชคดีดีใจด้วยค่ะ
ดีใจล่วงหน้าเลยนะคะ ใครได้มาคือสุดยอดนะโชคดีมากๆค่ะ
ต้องรีบตอบรับอย่างไวเลยค่ะ อันนี้บอกเลยว่ามันคุ้มและมันให้ประสบการณ์ที่เราคาดไม่ถึงเยอะมากค่ะ
ลางานได้ลางานค่ะ เคลียร์งานแล้วรีบมา มันคือดีที่สุด
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะอ่ะอ่ะกอดกอดหน่อยกอดกอดทุกคนหน่อยนะคะ
เจอกันเจอกันนะ
อย่าร้องอย่าร้องนะ
อ่ะกอดกอดหน่อยนะคะกอดหน่อยนะคะ
ขอบคุณที่ให้พี่มีโอกาสดีๆ
ขอบคุณนะคะแม่รักแม่นะคะ
อาจจะร้องอีกแล้ว
อ่ะอ่ะคนนี้คนนี้คือที่สุดคนนี้คือที่สุดนะคะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะอ่ะบ๊ายบาย